ประเด็นเรื่องของการจัดคอนเสิร์ตระดมทุน Mayday Mayday เราช่วยกันของคณะก้าวหน้าได้เงินมาจำนวนหนึ่งแล้วก็มีการโอนเงินบริจาคให้กับประชาชนไปใครที่ลงทะเบียนกับคณะก้าวหน้าก็ได้รับเงินคนละ 3,000 บาท 2,000 กว่าคน เมื่อวานเป็นเรื่องคุณศรีสุวรรณจรรยาครับเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย บอกว่าการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้แม้วัตถุประสงค์จะเป็นไปเพื่อสาธารณประโยชน์แต่ไม่ได้เป็นการดำเนินการโดยภาครัฐหรือทางราชการกฎหมายกำหนดไว้หลายอย่างที่ต้องทำเช่นต้องขออนุญาตก็เลยต้องทำหนังสือร้องไปยังอธิบดีกรมการปกครองขอให้ตรวจสอบ 1. กิจกรรมเรี่ยรายเนี่ยขออนุญาตจากกรมการปกครองตามกฎกระทรวงแล้วหรือยัง 2. มีการออกใบรับเงินให้กับผู้บริจาคทุกคนตามที่กำหนดไว้ในกฎหมายหรือไม่ 3. ยอดที่รับบริจาคตรงกับยอดของการบริจาคหรือไม่นำไปใช้จ่ายตรงวัตถุประสงค์แล้วหรือไม่ ทำหนังสือไปถึงอธิบดีกรมการปกครองแล้วนะฮะคุณศรีสุวรรณจรรยา ขณะที่คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจก็ได้มีการโพสต์ข้อความนะครับ ใช้โอกาสนี้ทั้งขอบคุณและขอโทษ ในส่วนของการขอบคุณก็คือกิจกรรมจบลงด้วยดี7ล้านกว่าบาทคนได้เงินโอนไป 2,427 คนคนละ 3,000 คุณธนาธรบอกเราตระหนักดีว่าเราไม่ใช่ภาครัฐเรามีทรัพยากรที่จำกัดก็พยายามสื่อสารถึงข้อจำกัดแล้วแต่อาจจะไม่รัดกุม ขอโทษทุกคนอย่างใจจริง โดยสรุปก็คือช่วยได้ไม่ทั่วถึงเนื่องจากมีคนมาขอลงทะเบียนมหาศาลก็จ่ายได้เท่าที่จำนวนที่เราจะทำได้ เสียใจเป็นอย่างยิ่งที่ไม่สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนที่หลั่งไหลเข้ามาได้ครบถ้วนทุกคน
ค่ะ